<coughs> เมื่อประสบความผิดหวังจะคิดอย่างไร จึงจะบรรเทาความทุกข์ใจได้ ควรคิดตามหลักในโลกธรรมว่า ความสมหวัง ความผิดหวัง หรือความได้ลาภ ความเสียลาภ เป็นเรื่องธรรมดาประจำโลก ย่อมเกิดขึ้นแก่ทุกคน เมื่อเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ควรรู้ตามที่เป็นจริง อย่าให้ความรู้สึกเป็นทุกข์ใจครอบงำใจได้ อย่ายินดีในสิ่งที่น่าปรารถนา อย่ายินร้ายในสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ปล่อยวางก็เบา ใจไม่เป็นทุกข์